จับตาให้ดี สหรัฐจัดหนักมาตรการภาษี หุ้นไทยกลุ่มไหนโดนเต็มๆ เริ่มกันที่กลุ่มที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และกลุ่มยานยนต์ ประเทศไทยส่งออกรถยนต์ไปสหรัฐคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ของการส่งออกรวม และ หกเปอร์เซ็นต์ของกำลังการผลิต หุ้นที่ต้องจับตา ได้แก่ เอ เอช เอส ที เอ Stanley เอ็น วาย ที Delta Hana และ เค ซี อี สอง กลุ่มยางและถุงมือยาง กระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม ผ่านลูกค้าจีนที่ส่งออกไปยังสหรัฐ หุ้นที่เกี่ยวข้อง เอส ที เอ เอส ที จี ที และ เนอร์ สาม กลุ่มอาหารและเกษตร สินค้าที่ได้รับผลกระทบ เช่น ข้าว อาหารสัตว์ ทูน่า กุ้ง มะพร้าว และสับปะรดกระป๋อง หุ้นที่เกี่ยวข้อง ที ยู C Fresh Cococo Plus Mali เอ เอ ไอ และ ไอ ที ซี และ สี่ กลุ่มเครื่องประดับจากมาตรการภาษีสหรัฐ เอส ซี บี มีมุมมองเป็นลบต่อผู้ส่งออกเครื่องประดับหุ้นที่ต้องจับตา พี ดี เจ ไปต่อกันที่หุ้นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบทางอ้อม มีแรงกระเพื่อมจากสถานการณ์รอบตัว หนึ่ง กลุ่มนิคมอุตสาหกรรม นโยบายใหม่นี้ทำให้ลูกค้าชะลอการตัดสินใจซื้อที่ดิน ซึ่งอาจกระทบกับ backlog ในบางส่วน หุ้นที่เกี่ยวข้อง กลุ่มนิคม และ เอฟ ที Lead สอง กลุ่มธนาคาร อาจมีผลกระทบในแง่ของการเติบโตของสินเชื่อ และคุณภาพสินทรัพย์อาจชะลอตัวลงบ้าง กลุ่มธนาคารหลักทั้งหมดควรจับตา สาม กลุ่มท่องเที่ยวได้รับผลกระทบทางอ้อมจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว หุ้นที่เกี่ยวข้อง เอ โอ ที เอ เอ วี อี อาร์ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ซี และ เซ็นเทล
ไม่อยากพลาดทุกข่าวสารการลงทุน อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้ทุกช่องทาง Business และ Life ค่ะ